สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมart เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมา cast เกมให้กับคุณเจ๊ เจ๊อาร์คนะคะ เจ๊เกมอาร์คนี่แหละ เออ วันนี้ก็จะ cast ให้คนที่ติดตาม Tangkwa ทีอยู่นั้น ติดตามต่อไป ก็จะจะบอกเกมว่า cast เกมไหมครับ cast เกมเศรษฐีเกมเศรษฐีไม่ค่อยได้ cast ใช่ปะ แล้วก็เกมอาร์ค นะ cast เกมสามเกมนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากสามเกมนี้ พี่จะ cast เป็นอย่างดีเลย แหละนะ อืม เรามาดู skin กันเลยดีกว่า ใน skin เนี่ย ก็จะมีพวกรู้รู้จักกันทั้งนั้น โดย คือแบบ อยู่ skin นี้เราสบายใจมากกว่า โอเคก็ มาเริ่มมาเริ่มสำรวจกันเลยว่าพี่แต่งงานยัง <laughs> ยังค่ะ เลือกคู่รักหนึ่งท่าน อันนี้ก็ เออ ทำอะไรหมดเสร็จเรียบร้อยพลังสองแสนกว่าแล้วเนาะ อืม ดีใจจัง <laughs> เจ๊เห็นเห็นเจ๊ไหม เจ๊คนนี้ค่ะ เออ แนะนำให้เจ๊คนนี้นะคะ <laughs> โอ้เขาติดตามอยู่นั่นคือแฟนคลับนั่นเอง เป็นแฟนคลับเลยที่อยู่ในเกมนี้ เอ่อแฟนคลับอีกคนนึงนั่นมันจะมีเยอะมาก ถ้าเราบอกเขาว่าให้ติดตามคนนี้นะคะ แฟนคลับของเราก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะ โดยเฉพาะ <laughs> คนในเกมนี่แหละค่ะ มันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะ เออก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปนะอย่างเงียบๆแต่ว่าติด ติดตาม ได้ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ที่ แตงกวา แตงกวา <laughs> เฮ้ยแตงกวาที นะ <laughs> มันแล้วก็บอกว่ามันพี่ของพี่จะเป็นนักแคสไมค์ครับใช่ป่ะพี่ก็จะทำเป็นรูปไมค์ครับ โอเคนะ ถามว่าของคนอื่นหาได้ไหมหาได้ค่ะหาได้ตามจากไหนหนึ่งจาก ที่อารีนาราชวงศ์ อยู่ตรงนี้เลยนี่ไง อยู่อยู่อันที่กลมๆท้ายอันที่สาม แล้วก็ Dance Club ลึกลับนะคะ เป็น Dance Club ที่เราต้องเก็บสะสมนะคะอืม อันนี้เราก็จะมา เออ บอกทำการทำผงทำของหกสิบแบบง่ายอย่างรวดเร็ว กวาดล้างค่ะ กวาดล้างด่านไหน ด่านบทเจ็ดค่ะ บทเจ็ดเลยนะคะ วันนี้รีบแคสแล้วจะรีบลงเลย ไปได้ไปแดนลึกลับเลยค่ะ แล้วก็จะมีคำว่าเตอร์เกอร์ใช่ไหม ไม่แน่ใจ อ่านผิดอ่านมั่วแล้ว อันนี้ก็จะเริ่มอันสุดท้ายอันที่สองเลย อืมมีเยอะใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยมีด้านหน้าเห็นไหม ดูสิ นี่เยอะมากเลยใช่ไหม ของพี่พี่พี่ก็มีนะ แต่พี่ฝากขายแล้ว <laughs> พี่เอาไปฝากขายแล้วเนี่ย ดูสิ ของเนี้ยหาได้จากไหนคะ หาได้จาก เอออันเนี้ยบางบางกา บางกา เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะเท่าที่พี่ดูอะ เน็ตไม่ค่อยเสถียร แล้วก็อย่าไปใช้ในของทีบอดแบน <laughs> แนะนำอย่าไปใช้แบตเอ้ยแบตเนี่ยเหรอ เน็ตของทีบอดแบนนะคะ เพราะว่ามันชอบหลุดบ่อยเนี่ย เห็นไหม เริ่มหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ขอเวลา เออ ออกตัวแป๊บหนึ่ง แล้วพี่จะเข้าใหม่นะคะ บ๊ายบาย ค่ะ แค่แค่ แป๊บนึง โอเคค่ะ เราก็จะมาดูกันต่อ เราไปที่ เออ ร้านค้า เออ ฮีโร่กันเลย แล้วมันก็จะมีผงเจ็ดประกายนะคะ แล้วก็กดซื้อได้เลย ถ้าเรามีสีเขียวๆห้าเหลี่ยมพอ ที่จะ เออ นั่นมันได้นะคะ โอเค สำหรับหมูป่าที่ยังไม่เคยดูในคลิปนี้ ก็จะบอกว่าเรื่องสิบห้าค่ะ และสำหรับการแต่งงาน ก็เวลสี่สิบ เหนื่อยปีกที่สวยที่สุดนั่นคือปีก เลเวลแปด เออ ถ้าใครอยากจะถามว่า วี สี่ ถึง วี แปด ใช้เงินเท่าไหร่ ประมาณสี่พันแปดมั้งคะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไม่ค่อยแน่ใจ อ่า สำหรับ แสงระยิบระยับเนี่ยนะคะ เราต้องใช้อัญมณีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อันขึ้นไปนะคะ เราถึงจะได้มันมา สำหรับที่หินหนึ่งผ่านไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ก็ชิ้นต่อไปหินที่สองค่ะ อืม เราต้องเก็บเพชรหินที่สองไว้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ บางคนเขาอาจ เออ อะไรนะ อ่า บางคนเขาอาจจะแบบ วี ซี ไปเลยของพี่ วี ซี ละ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็ เออ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตาม subscribe ก็ติดตามเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย